สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงส่วงค่ำๆพี่น้องจ๋าตอนนี้ ห้าโมงกว่าแล้ว บัดค่ำมาเพราะว่าแดด ลกกาเลยจักมัดยายรุ่นมานี่
สามร้อยป่ายเฮ้ย
สามร้อยกว่าได้คนงานอยู่บ่มื้อนี้
ได้คนงานสามคน
ได้คนงานสามคนมาลกกา ลกกาน้ำดำน้ำบ่
บ่บ่ได้ดำมันมื้ออื่น
อืม แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นลกกาเบิดมื้อเมื่อวานก็
กะ
ดำแหกหน้าไว้ให้หนึ่ง แล้วก็ลกกาเบิดมื้อ สามร้อยกว่า ตัดหางกาเอากาลงไปแซ่มื้ออื่นนี่ดำเบิดมื้อ
โตเหี่ยวแล้วนี่
เพิ่นจ้างลกกา
อ๋อ มันจะคืนอยู่บ่เคยมันอยู่อับ
กาเพิ่นก็เกือบลกเบิดไร่
มันอ่อนเฮ้ย โอ้ยเป็นโรคยากเฮ้ยมันล่มมันโปด
ถ้ามันแก่แฮ่งลกยากกว่านี้ ดีแต่กาบ่มีหญ้า ถ้ากามีหญ้าต้องได้เลือกอีกเด้
สบายดีพี่น้อง มัดสามบาทเฮ้ย จ้างเขามัดสาม
ปาดคู่ละหกบาทพุ่น
เออ
มัดละสามบาท ถือว่าแพงเลยพี่น้อง
สองบาทให้สิมาลก
ปกตินั่น สองมัดห้าบาท
กะกะกะลกที่อย่างเงี้ย
กาลกยากก็เลยจ้างเขาเจ้าแพง
บ้านนี่คือว่าง่ายอยู่ บัดมามื้อนี้เพิ่นแห้งก็ล่ม
ถ้าลกยากนะเขาเจ้าบ่อยากลก
อืม
เนาะต้องจ้างแพงเขาเจ้าถึงสิลก
จะเข้ามาบ่มามื้ออื่นบ่
เพิ่นก็เลยจ้างเขาเจ้าลกมัดละสามบาท พูนยายบุญละมาแล้วแล้วไปเลี้ยงงัว ลุงเลินท่านก็ขึ้นจากดำนา แต่ว่ามื้อนี้อั่นคนงานลุงเลินก็มีแต่ รุ่นจิ๋วมีแต่เด็กน้อย ซุมมาเมื่อวานนี่บ่ได้มาซ้ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมงานเจแล่ยังพากันไถพากันดำอยู่ ตัดหางกาเอากาลงไปแซ่ ตื่นมาก็พากันดำนาแซวแซวพี่น้องจ๋า เหมาไผเหมามันผู้ใดก็อยากแล้ว ผู้ใดได้ดำก่อนก็ถือว่ารอดไป ผู้ใดดำนำหลังก็เผลอๆอาจสิบ่มีน้ำ นี่ อันนี้จะเป็นก้า นี่ มัดก้านะจ๊ะ มัดละสามบาท
เพื่อเพื่อได้ดำมันคือสิออกไปกัน
แต่ซุมื้อนี่มันนานค่ำเนาะ หกโมงยังบ่มืดอยู่เด้ แล้วก็เริ่มหาคนงานยาก ก้ายายลี ยายลีตกน้ำหลังโมถ้าพุ่นยังพากันเร่งเมาไถนาดำนาอยู่พี่น้องเจแหล่ทีมงานเจแหล่ มาแดดช่วงค่ำ ค่ำมาพอแดด เมฆก็หายเบิด ขึ้นละติยายลี เมื่อหาหนึ่งเข่าเอางัวเข้าคอกเขาลัก
มาเอางวดน้ำก่อน
เขาสิพากันดำต่อปะนะ
เออเขาจะทำให้น้องอันนั้น
อืม ยายลีแล้วก็บ่ทันได้ดำนาเจ้าของเนาะกายังน้อย ก็เลยหาซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ บางมื้อแล้วก็ไปรับจ้างแหน่ เมื่อวานแล้วก็ไปรับจ้างลกกา ให้ยายรุ่น รอบเช้า มื้อนี้แล้วก็มาซอยเจแหล่ เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง แดดอ่อนแล้ว ห้าโมงกว่า เขาเจ้าก็บ่ได้ดำทีบ่ได้ดำห่างเกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์หรือว่าธาตุใส่กระดูกของพ่อเจแหล่เนาะเพิ่นเสียได้ตั้งแต่บ่มียังน้อยพุ่นเด้บ่แม่นสามสิบปีสาวกว่าปีประมาณนั้นดำนายามมื้อแลงเพราะว่าเพิ่นลกกาเบิดมื้อเนาะมื้อก่อนน่ะเมื่อวานก็มีคนลกกาให้เพิ่นก็เลยดำเบิดมื้ออืมมื้อนี้ก็ยายลีลุงไขมาดำซอยแล้วก็มีหมู่ของคู่แฝดอืมยายลีแล้วขึ้นแล้วก็เจแหล่
บ่หายยับเขายับเขากูเมื่อยนำดิ มึงเนี่ยมันสู้ตอนที่ฉันได้ มันคือไม่เลย
เราจะถึงเส้นชัยแล้ว
สบายดี
เอาไว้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 เอาแบบเหมาเบิ่งดูบ่แม่นเอาแบบรายวัน
แบบเมาแล้วนี่
อืมให้เขาซ่าแน่ว่าอันปีนี้แล้วก่อนหมู่น่ะ
การรายวันเขาขึ้นแล้ว
ปีที่แล้วนี่ก็แล้วน้ำหลังหมู่พอเพิ่นเฮ็ดนาอีกทงหนึ่งเนาะนาติดกันน่ะมองเขียวๆน่ะปีนี้น่ะเจ้าของเขาเฮ็ดเบิดเขาเฮ็ดนาหว่านเนี่ยติดกับเจแลน่ะเนาะแต่ว่าแถวเขตนี้ไปเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านเบิด สองสามเจ้าไปนะปีก่อนเจแลเพิ่นเฮ็ดเอาปีนี้เพิ่นก็เฮ็ดแต่นาเพิ่นก็คือสิแล้วก่อนหมู่ดอกเพราะว่าดำก่อนหมู่
ท้ายสุดคือสิแม่นข่อย
เจ้ารู้สิข่อยบ่ข่อยก็ยังบ่ทันได้ดำจักต้นอยู่
สวัสดีพี่น้อง
อืมแต่
บ่ดำบ่ต้องห่วงดอกหมู่แล้วเบิดเขาก็ลุ่มแบบกันแล้วคือกัน
เบื้องหน้าหน้ากู
ของหัวหน้านะต้องคอนบรรท่าอยู่แล้ว
แต่ก็บ่ได้ยากดอกฮอดมื้อแล้วก็โทรหาคนงานอยากได้จักคนเขาเจ้าก็หามาให้เนาะ
คนงานก็ได้เข้ามาบ่ได้น้ำท่วม
ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ถ้าฝนบ่ตกหลายมื้อมันก็แห้งคือกันตอนนี้บ้านเขาเจ้าน้ำท่วม
มาบ่ได้จ้างเขาก็มาบ่ได้นอกจากจะมีเฮลิคอปเตอร์ไปแก้เอาเขา
นั่งดันไม่ใช่เป็นคู่มึงอะสิสุดแล้ว
หน้าบ่มีกับประมาณพุ่นแหละ
เบี้ยยับยับเข่ายับเข่า
อาทิตย์กว่าคือสิได้ดำอยู่
หามอมไอ้อยู่หามัน
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันให้มันเลิกไว้นะ
ไป ไปหาพ่อปัน ว่านี่คือแข็งแท้
ดีแต่บ่อึดน้ำดำเนาะ
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ปีนี้พี่น้องเอ้ยนะ
แต่เก่าแต่ละปีนี่ฟ้าวน้ำน้ำเด้
โอ้ยได้สูบน้ำ
ดำนานี่ รอดล้มรอดตายยันน้ำแห้งป่า ฟ้าว ตื่นแต่ดึกค่ำๆบ่จังขึ้น แต่ว่าปีนี้
เอาก็ไปใส่ก็เก็บมาเทียบกันด้วย
เรื่อยๆบ่ได้อึดน้ำพุ่น น้ำมีสู่ไร่ ปีนี้คือสิบ่ได้ซอยเขาดอก เขาสิแล้วก่อน
ไปซอยเขาแล้วพี่กายนี่
อืม
พี่กายที่ซอยเขาบอกอย่างหลายเลย
อีกมื้อสองมื้อนี่เขาก็นี่แหละเครื่องแล้วเนี่ย เนาะ
เออดำอีมืออื่น มือฮื้อเพิ่ง
อืมคือมันคือกี่น้ำ
ลุงเลินก็สิแล้วแหละคันแม่นเพิ่นได้คนงานหลายมื้ออื่นเพิ่นก็แล้วเด้
เออเขาคนงานผมมาบ่แล้วได้มืออื่นบ่เลย มันมันเรื่องของ
แต่ว่าคันคนงานบ่มีก็สิได้ดำอีกสองมื้อ
ดำห่างๆใจน้อยๆ
คนงานก็หายจนเบิด
คนงานหายไปใช้อีก บ่เลี้ยงเสือเสือมามันก็ดีบ่ บ่ได้กินน้ำต้มน้ำหวานของหัวหน้า ฮอดเส้นไส้แล้ว
ต่อยกันได้ลุงต่อยกัน
ยังยองกันมองตรงนี้
เป็นไรสินะ
งานขายก็
ลูกสาวเจแล่ ไปกรุงเทพได้เดือนกว่า ขึ้นมาเฮ็ดนา ขึ้นมาก็พอดีดำนาโลด
ตรงขนาดเนาะ
อืม
มาหอดปุ๊บแล้วก็ปั๊บเลย
ตามที่ที่เป็นแท่นนั่นนี่วะ
บ้านเฮาพี่น้องอาชีพหลักกะ ทำนา
หวานเสร็จที่ตัวคือด่าไทยเราเริ่มเลือดตายไปแล้วเขาบอกว่าตัว
เดี๋ยวเขาไทยแต่หัวปี หัวแล้วบริกินละ
แต่เพิ่นดำให้แล้วเพิ่นก็ขึ้นแล้ว
เห็นว่ากินงานเนี่ย แล้วเราไปว่านเอาเส้นหน้าอีกแล้วไม่เดี๋ยวนะ
ก็สิดำก็ไทยเหมือนกัน
ยังให้คนดำ เจ้าแว่เราไปอยู่ไทยเด็ก กรุงเทพแล้ว
โซเวลอยู่ขอนแก่นเด้
แกนแล้ว
สาขาอัน คนละสาขากับบนชุมเพชร
สภาเยาวราชบ่ แสดงว่าอยู่ห่างต้น
ดำแรกๆมันก็ปวดแอวอยู่พี่น้องเนาะ มื้อสองสามมื้อแรก หลังจากนั้นไปมันก็ชิน
ดูดิ เฮ้ย
มันเป็นเรื่องปกติ
ตั้งดู ตามให้เสร็จ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ก้มเด้ บ่ค่อยได้เงย แต่ว่าดำนานี่มันก็บ่ได้เมื่อยเท่าลกกาถอนกล้า ถอนกล้านี่สิเมื่อย เพราะมันใช้แรงหลาย อืม คันถอนกล้าบ่มียอมคือกัน ไปรับจ้างก็คือสิบ่ได้หลายคือหมู่ แต่ว่าดำนาน่ะได้ มันก็ดำไปเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วก็ขึ้น แต่ว่าดำนาเจ้าของก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่มีเวลา รอบเช้าบางที่ก็ขึ้นเที่ยง ขึ้นบ่ายก็มี รอบแลงบางเทื่อก็จนฮอดทุ่มหนึ่ง ก็เคย อืม เรียบร้อยแล้ว ไฮ่เดียวก็แป๊บเดียวเด้ ดำพุละหน้าสองหน้า เพิ่นดำแล้วเพิ่นก็ไถนาแลงไว้ ไฮ่สองไฮ่ตื่นมาก็คาด คาดแล้วก็ดำโลด
มันซ้ำบ่คือพี่ปอบนี่ งูกันไทยเลย งูกันไทยเลยใหญ่ไปนี่แล้วงู แล้วอื่นก็บ่ไว้นี่
พุ่นแหละนาเพิ่นก็สุดพุ่นละต่อนาบ่าวหมีพู้นเนาะ นี่ เพิ่นดำนาสองมื้อ ก็ได้หลายไฮ่อยู่ พุ่น ดำอีกมื้อสองมื้อก็ครึ่ง ขึ้นแล้ว ดีแต่นานค่ำ จนทุ่มหนึ่งผู้ใดมันจังเริ่มมืด หกโมงนี่ยังบ่ทันมืดอยู่
ไปขึ้นนะแม่บัดนี้ แม่กินแล้วเพิ่นว่ากินกระตุกกู
เดี๋ยวบัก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 ซิมอน
มือหนาน่ะกู
ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี จะหกโมงแล้ว ไถนาไว้ ให้สองให้